ไปลูกหลา ไปเว้ากันกับน้องให้มันเข้าใจกันให้มันเป็นเทื่อสุดท้ายเด้อลูกหลาเด้อ
จบ
นวล
มารับมารับเออไปแต่งจบแต่งเสร็จปุ๊บกลับไปแต่งตัวที่โรงแรมคือจบ
นวลจ๋า
น้องมี
อืม
เพราะว่าเขาหันหน้าไปพุ่น
แล้วก็คือปุ๊บปุ๊บเราแต่งเสร็จที่ญาติที่มึงจองไว้
หัวใจ
ปุ๊บเราแต่งเสร็จปุ๊บมึงก็มึงจะไปแต่งมึงก็ไปแต่งกับกูที่โรงแรมแล้วก็บอกว่าเออขอ
คำว่าฮักของอ้าย มันออกมาจากใจ
เบื้องหน้านะ
มูฟนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแต่งตัวที่
มีผู้เดียวเท่านี้
เพื่อต้อง
ยูกิอย่า
ไผ
ไป
เฝ้าเบื้องหน้า
ล่ะสิสำคัญ
นู่นนี่นั่น
แบบเบื้องหน้าผู้เดียวแบบเบื้องหน้ายูกิ
อืมพอเราแต่งเสร็จปุ๊บก็มูฟเลย
ให้กลับคำสาลา
คือมึงก็เป็นคนกัน
กลับคำสามาเว้าใหม่
เพราะมึงก็ต้องมาตอนตีห้าอีกอะ
แนวบ่ดีน้องอย่าได้ เอามาเว้าให้เก่าหมอง นวล นวลบอกอ้ายได้บ่
อืม
ว่าสิ่งที่นวลเว้ามาทั้งเบิดเมื่อกี้ มันบ่แม่นความจริงแม่นบ่นวล
ไอ้เทพ
อืม
สิ่งที่นวลเว้าไปว่าหันนี้
อืมอืมแต่ว่าตอนเช้าเราแต่งหน้าเสร็จ
หันหน้าไปพุ่น
เราก็จะมูฟไปแต่งตัวเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบแล้วเราก็มากัน
หันหน้าไปพุ่น
ไอ้เทพ
อืม เออ
สิ่งที่นวลเว้าไป
เออพ่อเนี่ยเดี๋ยวพูดกันได้ถ้าจะหน้างานถ้ามึงไปด้วยนะ
ว่าหันนี้ มันเป็นความจริงจ้า
เพราะว่ามึงก็แต่ว่าเดี๋ยวมึงจะมาเติมไหมนะ
สะอึกสะอื้นก็
ได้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 พี่อะไรเอออย่างนี้อย่างนี้เออมีคนกันเอออย่างนี้
สิบวัน
นวล
อย่างนี้คือกัน
นวล ใส่บอกว่านวลฮักอ้าย นวลสิมีอ้ายแค่ผู้เดียว
เออ
นวลมีเหตุผลของนวลไอ้เทพ
เออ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 มันไม่ได้อยู่ เออ
เหตุผล
อ้ายพอสิเข้าใจแล้ว ว่าความรัก
อ๋อคือสองโอเคโอเคแต่ก็
แค่ความหัก
ว่าแค่ความฮัก
แค่นั้นแหละ
มันก็คงบ่พอ
มันก็คงบ่พอ แม่นบ่วะ
เงินมันสำคัญกับรถปานนั้นแล้วบ่นวล
เงินมันสำคัญกับเออ
มันยาวแต่คำตอบน้องเลย
เงินมันสำคัญสารสาร
อืมโอเค
โอ๊ยกำลังสิให้ต่อนี่แม่
มันจำคำโมโหได้ไหมไอ้
เงินมันสำคัญกับนวลปานนั้นเลยบ่นวล
เงินมันสำคัญกับนวลปานนั้นเลยบ่นวล
กูก็สนุกเหมือนจะสองผืนนั่นแหละ
แบบพยายาม
กูก็สงสารมึง
ยามมือมือเบื้องหน้าเบื้องมือเบื้องหน้าแบบพยายามถ้าจะดูมือดูมือไปก่อน แล้วก็มองขึ้นมาข้างบน แล้วเราเราอ่ะยูกิ คือเรารัก
จาก ผม
อันนี้ก็สวยอยู่
เขาอ่ะ เรารักเขาเรา เราพูดไม่ได้เราเรามองหน้าไม่ติดแล้วเพราะว่าเราได้พูดไปแล้ว
เขียนว่าร้านผู้ชายสบาย
คือแต่ละครั้งเนี่ยเวลาจะพูดต้องหันหน้าหนีเลยแต่แต่ตอนตอนที่จะบอกว่า
อืมกูก็ซื้ออยู่แต่กูเก็บสะสมให้มันทุกสีอยู่
ไอ้เหตุ สิ่งที่นวดเปิดทั้งหมดมันเป็นความจริงบ่
กูบอกว่ากูจะเอาราคาพวก ราคาถูกๆอ่ะกูไม่เอาพวก
สิ่งที่นวดบอกไป
นวล
ที่มัน
ทั้งเบิด
สวยอยู่
ขนาดนี้
ใส่
มันเป็นความจริงใจ
ใส่นวลบอกว่านวลฮักอ้าย
สินะ เออ
นวลสิมีอ้ายแค่ผู้เดียว
ไหนวะ
นี่กูซื้อสีสีนั้น
นวลหูบ่ เออแล้วนวล
สองสีกูก็
ไหนลอง
เหตุผลของนวลมันบ่
ให้มัน
ไหนลองไอ้นั่น
เอียกับแบบแบบขอจำคำบอกมันแป๊บนึง
มันให้กู กูบอกว่า
เออ
กูให้ซื้ออีกมันก็ลดให้
ใส่ใส่เอ่อเจ้าบ่เจ้ามานี่มันบ่
แต่มันยอมมันไม่ยอมขายสีชมพูสีชมพูมันกูต่อแล้ว
แนวบ่ดีน้องอย่าได้เอามาเว้าให้เกาหองนวล
กูต่อ มันก็ไม่ยอมยกให้กูมันบอกมันไม่ได้กูก็เลยเออไม่อยากต่อเพิ่ม
นวลบอกอ้าย ได้บ่
เลยบอกเออรอให้มันมีราคาถูกแล้วค่อยมาขายกู
ว่าสิ่งที่นวลบอกไปมื้อนี้ มันบ่แม่นความจริงแม่นบ่นวล
เออกูก็เลยบอกว่าลองไปอีซีรีนอีซีรีนมันได้
ที่น้อง ฮะ